สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดู Mist Maker นะครับ ตัวนี้เป็น หัวอัลตราโซนิกขนาด สิบสอง สิบสอง หัวนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า วัตต์นะครับ ที่เราตั้งไว้ สามร้อยสามสิบห้า วัตต์นะครับ Max สามร้อย วี เอ ตัวนี้ เป็นหม้อแปลงนะครับ แล้วก็มีตัว หัว transducer สิบสอง หัวนะครับ เป็นอัลตราโซนิกนะครับ มีไฟบอกสถานะการทำงาน ตัวนี้เป็นปุ่มถ้าระบบตัดเขาจะ เด้งขึ้นมา เราก็กดลงไปใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกลอยนะครับ ลูกลอยที่ใช้ ให้ท่าน ได้ทดสอบนะครับ ได้ลอง ลอยดูนะครับ ตอนนี้เราจะประกอบให้ดูนะครับ เราเอาลูกลอยตัวนี้มาใส่ให้ตรงกับตัวนี้นะครับ ลูกลอยใส่ให้ตรง แล้วก็ เอา หัว หัวอัลตราโซนิกนะครับ วางลงไปนะครับ ให้ตรง ตรงร่องนะครับ สายเราก็แหย่เข้าไปในนี้นะครับ แหย่ไปด้านหลังนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราทดสอบให้ดูเรายังไม่แหย่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปวางบนน้ำเลยนะครับ ลูกลอยตัวนี้เขาจะวางพอดีน้ำนะครับ ลูกลอยก็จะวางอยู่พอดี น้ำก็จะเข้าไปตัวนี้จะกัน กันไม่ให้ ผงเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเทสกันนะครับ แล้วก็ ตัวส่วนสาย อีกด้านหนึ่งนะครับ สายตัวนี้จะยาวประมาณสิบเมตรนะครับ อีกด้านหนึ่งเราก็ต่อกับตัวนี้นะครับ ลูกศร ให้มีรอยบากนะครับ อยู่ด้านบนตรงกับลูกศรนี้นะครับ อัดเข้าไปให้สุดนะครับ เพื่อให้ โอลิงตัวนี้เขาอุดกันไฟรั่วนะครับ แล้วเราก็เอาปลั๊กไฟมานะครับ แล้วก็ดึงปลั๊กไฟมานะครับ ตรงนี้เราก็เดินสายได้ยาวสุดเลยนะครับ สายไม่ควรจะม้วนไว้อย่างนี้นะครับ ต้องยืดให้ยาวเลยนะครับ คลี่ให้ยาวที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เสียบสายไป นะครับ พอเสียบปุ๊บเราจะเห็นควันนะครับ ควันที่เขาผลิตหมอกอยู่นะครับ ตรงนี้เราจับให้จมนะครับ ก็ออกน้อยนะครับ สูงขึ้นมาก็ออกกำลังดี สูงขึ้นมาอีกก็ออกไม่ได้นะครับ คือระดับน้ำจะอยู่ขนาดนี้นะครับ พอดีพอดี นะครับ สำหรับ เครื่องทำหมอกตัวนี้ เป็นระบบอัลตราโซนิกนะครับ ที่มีลูกลอยนะครับ เราก็มาทดสอบให้ดูนะครับ ตัวนี้ใช้กับเครื่องพ่นหมอกขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น สามร้อยสามสิบห้า วัตต์นะครับ ที่เรามีจำหน่ายนะครับ ถังก็จะเป็นถังใบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดู ในคลิปถัดไปนะครับ เรื่องของการพ่นหมอกจำนวนมากนะครับ ใช้กับ โรงเห็ดแล้วก็ อุปกรณ์การเกษตรอื่นๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว อัลตราโซนิกนะครับ หัวพ่นหมอกขนาด สิบสอง หัว เป็น transducer ที่ใช้ในการผลิตความถี่เพื่อให้น้ำเกิดเป็นละอองหมอกขึ้นมานะครับ ตัวนี้หมอกเยอะมากนะครับ สามร้อยสามสิบห้า วัตต์นะครับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ยัง Miss Maker นะครับ กลุ่มนักประดิษฐ์อิสระนะครับ สวัสดีครับ